กราบสวัสดีมิตรรักชาวไซตามะทุกคนนะครับผมวันนี้ไซตามะได้ทําการรวบรวมอประวัติของเหล่าอาสูรข้างขึ้นในการตูนเรื่องดักพิฆาตอาสูรมาให้คุณแล้วในคลิปนี้จะมีใครและเป็นยังไงกันบ้างถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลยไซตามะแหล่งรวมคนรักอนิเเะ มาเริ่มกันที่อศูรข้างขึ้นที่ปรากฏตัวออกมาให้เราเห็นเป็นตัวแรกๆนั่นก็คืออาคาสะอาคาสะในตอนที่ยังเป็นมนุษย์นั้นมีชื่อจริงว่าฮาคุจิโดยเติบโตมาในครอบครัวที่อยู่กับพ่อแค่2คน 2> โดยทั้งคู่ใช้ชีวิตไปตามวิถีชาวบ้านแต่เมื่อโลกร้ายไม่เคยเลือกฐานะของใครพ่อของฮาคุจิมีอาการป่วยหนักจนไม่สามารถทํางานได้จากเดิมที่เขาอยากจนอยู่แล้วนั้นกับต้องย่ําแย่ขึ้นไปอีกฮาคุจิ <aku> ที่รักพ่อของเขามากก็ได้มีความคิดแบบเด็กๆและตัดสินใจเอาเองจึงก้าวเข้าไปสู่เส้นทางการเป็นหัวขโมยแแแแลละะในทททีี่่สสสุดดาากกกกถถูงงรจับบ การเป็นผู้ต้องหาคดีลักทรัพย์เอาไว้ที่แขนทั้งสองข้างแต่นั่นก็ไม่ได้ทาให้ฮาคุจิสํานึกผิดแม้ว่าเขาจะถูกตีไปนับร้อยครั้งแต่เพื่อพ่อที่เป็นเหมือนโลกทั้งใบของเขาฮาคุจิจึงไม่ได้หวาดกลัวอะไรเลยมีวันหนึ่งที่พ่อของฮาคุจิได้ฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากเป็นภาระให้กับเขาแล้วหลังจากนั้นฮาคุจิก็ได้เลอล่อนออกไปตามเส้นทางขอาคนเถื่อนโดยไม่สนใจอะไรอีกต่อไปและเที่ยวมีเรื่องทะเลาะวิวาทใช้กําลังแย่งชิงสิ่งของและเอาชีวิตรอดไปวันๆพร้อมกับคําถามในใจที่ว่าทําไมพ่อต้องขอโทษทําไมพ่่อออต้้งรูสึกผิดิดในเมืาคุจ ามารถทำทุกอย่างเพื่อพ่อได้ความสงสัยกลายเป็นความโกรธแค้นต่อสังคมจิตใจของฮาคุจินั้นถูกความเกลียดชังเขากัดกินหัวใจจนกระทั่งวันหนึ่งโอกาสในการกลับตัวกลับใจก็ได้เข้ามาหาเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวฮาคุจินั้นเด้พบกับเคโซหูสอนศิลปะป้องกันตัวที่สามารถหยุดฮาคุจิได้อีกทั้งเคโซยังยินดีต้อนรับฮาคุจิที่เป็นคนเถื่อนโดยไม่สนใจว่าเขานั้นผ่านอะไรมาก่อนเคโซเองก็เพิ่งสูญเสียภรรยาที่ทนดูอาการป่วยของลูกสาวที่มีชื่อว่าโคโยกุกิไม่ได้เช่นกันทําให้เคโซตัดสินใจลองให้โอกาส นนได้กลับตัวและขัดเกลาเขาด้วยความอบอุ่นบวกกับการที่ฮาคุจินั้นได้ดูแลโคคิยูก็ยิ่งทาให้จิตใจของฮาคุจินั้นได้รับโอกาสฟื้นฟูและเริ่มทําตัวเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเพราะการดูแลโคยุกิที่ป่วยนั้นฮาคุจิ <aku> ก็คิดเสมอว่านี่คือการแก้ตัวที่เขาไม่สามารถช่วยปกป้องข้อของตัวเองไว้ได้ในอดีตแต่ด้วยที่ดินที่ตั้งสํานักโซลิวนั้นเป็นที่หมายตาของเหล่าสํานักนักดาบต่างๆจึงมักจะมีข้อพิพาทชวนทะเลาะกันอยู่บ่อยๆซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไม่มีเรื่องราวอะไรมากนัักกเรานนนดบบุ่่ออออยมมใฝีืขงคซ แต่เมื่อลูกชายได้มาเป็นเจ้าสำนักแทนพ่อที่ตายไปแล้วจึงตั้งใจจะเอาที่ดินของสำนักโซลิวบวกกับความอิจฉาที่ฮาคุจินั้นกำลังจะได้แต่งงานกับโคคิูและการยุของลูกศิษย์ที่สำนักดาบที่เสนอให้วางยาพิษในบ่อน้ำด้วยเห็นนี้โคคิูและโคเซจึงถูกยาพิษจนเสียชีวิตความแค้นที่สูญเสียผู้หญิงที่เป็นที่รักและอาจารย์ที่เหมือนกับพ่อของตัวเองไปทำให้จิตใจของฮาคุจิแตกเป็นเสี่ยงฮาคุจิได้ออกไปอารวาสฆ่าคนที่มาวางยาโคยุกิและโคเซหลังจากลงมือฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมแล้วนั้นนกก็เดดิออออไไปาาาารมยย่ง้จุห กระทั่งมุสันได้มาเจอเข้ากับฮาคุจิจึงชวนให้มาเป็นอสูรดูนะฮาคุจินั้นไม่สนใจอะไรอีกแล้วเพะฮาคุจิกลายเป็นอสูรก็เปลี่ยนเป็นอสูรที่ชื่ออาคาสะแล้วก็ออกตามหาผู้แข็งแกร่งเพื่อชวนให้มาเป็นอสูรเพราะอาคาสะนั้นอยากได้คนที่แข็งแกร่งมาต่อสู้และฝึกฝนฝีมืออยู่ด้วยกันตลอดไปแต่อาคาสะจะไม่ทำร้ายผู้หญิงหรือกินเนื้อผู้หญิงเด็ดขาดนั่นก็เพราะอาคาสะยังหลงเหลือความรักที่มีต่อโคยุกิอยู่นั่นเองต่อมาอสูรข้างขึ้นระดับที่6ดาคิและกิวทาโรใน ธรมดาที่เกิดมาในย่านเลิงรมแต่สถานะของอุเมะและคิวทาโร่นั้นเดยกได้ว่าต่ำต้อยเรียดดินมากแม่ของทั้งคู่เป็นสาวขายบริการแต่มีนิสัยที่ชอบใช้ความรุนแรงและตบตีรวมถึงทรมานลูกๆเสมอมาดังนั้นคิวทาโร่เลยมีหน้าที่ต้องดูแลน้องสาวอย่างอุเมะอยู่ตลอดเวลาหลังจากที่แม่ของพวกเขาเสียชีวิตพี่น้องทั้งสองก็ต้องดูแลกันเองจนเติบโตอุเมะนั้นเติบโตเป็นหญิงสาวที่งดงามมากๆแต่คิวทาโร่กับเติบโตมาด้วยใบยหน้าที่อัปบปางคิวทาโร่นั้นจึงไปทําอาชีพรับทวงหนี้ส่วนอุเมะก็เข้าท่เมล็กๆ ว่าเธอจะมีโอกาสได้เป็นสตรีที่รับแขกชั้นสูงหรือก็คือโ e อีรันอันดับหนึ่งอุเมะนั้นคาดหวังว่าใบหน้าสวยๆและรูปร่างที่งดงามนั้นจะสามารถนำพาวความสุขมาให้พวกเขาสองพี่น้องได้แต่เท่าความจริงแล้วชีวิตนั้นมันโหดร้ายกว่าที่คิดเพราะอุเมะนั้นดันพลั้งมือหยิบปินปกักขมไปแทงใส่ตาซามูไรที่เปดาคกวทาโรจนทําให้ซามูไรคนนั้นตาบอดไปหนึ่งข้างหลังจากนั้นซามูไรคนนั้นก็จับตัวอุเมะไปและเผาเธอทั้งเป็นจากนั้นก็นาไปโยนทิ้งลงในหลุมิวททาโร่ีกเกียวทา และโกรธเป็นอย่างมากทําให้คิวทาโร่จัดการสังหารซามูไรคนนั้นหลังจากนั้นคิวทาโร่ที่หมดอะไรตายยากก็แบกอุเมะไปทั่วยาดเลืองลมแต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถช่วยพวกเขาได้และในตอนนั้นเองอสูรข้างขึ้นลําดับที่2โดมะที่กําลังออกหาเหยื e ่อสาวๆอยู่นั้นก็ได้พบกับพวกเขาและไล้เปลี่ยนให้คิวทาโร่และอุเมะกลายเป็นอสูรโดยอุเมะในร่างอสูรนั้นก็เปลี่ยนชื่อเป็นดาชิส่วนคิวทาโร่ก็ยังคอยอยู่เคียงข้างดาชิมาตลอดเพราะพี่น้องคู่นี้สัญญากันไว้แล้วว่าพวกเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดไปต่อมาาาอูขข้้งึนลํดับทีี่5เกย ในอดีตนั้นสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่เคียโกเป็นลูกของชาวประมงโดยเคียโกนั้นชื่อจริงก็คือมานางิโดยในตอนเด็กมานางิเห็นพ่อและแม่ต้องตายในสภาพที่บาดเจ็บแบบไม่ทราบสาเหตุแต่พอมานางิเห็นพ่อและแม่ในสภาพที่เลือดท่วมตัวแทนที่จะเสียใจมานางิกับรู้สึกว่าพ่อแม่ในสภาพนี้นั้นดันงดงามขึ้นมาเหมือนกับเป็นงานศิลปะพอมานางิโตขึ้นก็นไล่ฆ่าสัตว์ไปทั่วและเอาซากข,ของสัตว์พวกนั้นมาใส่ไว้นในหอยเพื่อทําเป็นงานศิลปะทําให้พวกชาวบ้านนั้นต่างพากันคิดว่ามานางิบาไปแแแล้วตต่่่เเห็นพออกับมขขงาด อยู่มาวันหนึ่งมีเด็กคนหนึ่งไปด่ามานางิว่าผลงานของมานางินั้นเป็นผลงานอะไรก็ไม่รู้ที่ดูโสโครกมากทําให้มานางิโกรธมากๆจึงสังหารเด็กที่ด่าเขาแล้วจับเด็กที่ด่าคนนั้นมาทําเป็นงานศิลปะในหายพ่อพ่อและแม่ของเด็กรู้เข้าก็โกรธมากจึงเรียกพวกชาวบ้านไปลุมแทงร่างของมานางิแต่ทว่ามานางิที่โดนแทงไปนั้นกลับไม่ตายสักทีในตอนนั้นเองมุสันก็มาหามานางิแล้วก็เปลี่ยนให้มานางินั้นกลายเป็นอสูรจากนั้นมานางิในร่างอสูรก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นเกียโโะแล้วไล่ฆ่าพวกชาวบบ้้าาานนนนจจกกััํ ทำเป็นงานศิละปะในหลายรูปแบบส่วนร่างกายของเกียโกก็มีรูปร่างที่แปลกไปเพราะเป็นการเอาซากของคนที่เขาฆ่ามาต่อกับร่างกายของเขาเกียโกเริ่มสรรเสริญมุซันที่ทําให้เขากลายเป็นกระสุนเป็นอย่างมากชีวิตของเกียโกหลังจากนั้นเขาก็ไล่ฆ่าคนมากินหรือไม่ก็ทําเป็นงานศิละปะแต่เกียโกก็ยังช่วยมุซันหาเงินด้วยเขานั้นสามารถสร้างหายสวย,สวยเพื่อเอาไปขายได้นั่นเองต่อมาอสูรข้างขึ้นระดับที่4ฮัหางเทนงูในตอนเด็กนั้นหังเทนงูเป็นมนุษย์ที่มีนิสัยชอบโกโหกชอบขโมยของไปทััั่วดดยฮงงเเนนนนู้นใตอ็ก เขาเที่ยวไปขโมยของของชาวบ้านไปทั่วและมักจะโยนความผิดใส่คนอื่นเสมอและเมื่อฮังเฮนงูโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วโดยนิสัยของเขาฮังเฮนงูก็ยังคงไม่เลิกนิสัยรักขโมยและการเป็นจอมโกหกจนกระทั่งเขาก่อเรื่องใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นคดีป้นฆ่าและในวันหนึ่งฮังเฮนงูก็ได้ไปขึ้นศาลด้วยเขานั้น พยายามจะแก้ต่างอย่างสุดชีวิตด้วยโกหกไปทั่วแต่ผลที่ออกมานั้นก็คือผู้พิพากษาตัดสินให้ประหารชีวิตของฮังเทนงูแต่แล้วในช่วงนั้นเองมุสันก็ได้มาหาฮังเทนงูแล้วก็เปลี่ยนให้ฮังเทนงูนั้นกลายเป็นอสูรเมื่อเขากลายเป็นอสูรแล้วฮังเทนงูก็ไล่ฆ่าคนไปทั่วโดวยสร้างบุคลิกออกมาหลายล่างเพื่อปกป้องตนเองเอาไว้เช่นเซคิโดล่างโกธาโดราคุล่างเพิดเพินอุโรงิล่างยินดีไอเซสึล่างโกสาโซฮาคุเทนล่างเกียรติชังและอุรามิล่างเครืองแขนนั่นเอง ต่อมาอาูนข้างขึ้นลำดับที่4ี่คนใหม่นาคิเมะซึ่งในตอนที่นาคิเมะยังเป็นมนุษย์อยู่นั้นเธอประกอบอาชีพเป็นนักดนตรีที่เล่นบีวะเพื่อหากินเลี้ยงครอบครัวแต่ฝีมือดนตรีของนาคิเมะนั้นออกจะธรรมดามากด้วยเธอเคยอาศัยอยู่กับสามีแต่ทว่าสามีของนาคิเมะนั้นเป็นพวกบ้าพนันจนติดหนี้เลยทําให้เธอนั้นต้องทํางานหนักเพื่อชดเชยหนี้ให้อยู่มาวันหนึ่งสามีของเธอเล่นพนันจนหมดตัวทําให้สามีของเธอขโมยชุดกิโมโนโตัวโปรดของนาคิเมะ ที่เอาไปเล่นแสดงบิวะประจําออกไปขายเพื่อเล่นพนันต่อแต่ทว่าเงินค่าคิโมโนที่เอาไปขายก็แพ้พนันไปหมดแล้วพอนาคิเมะรู้เข้าเธอก็โกรธมากแล้วหยิบค้อนมาทุบตีสามีจนตายในทันทีพอนาคิเมะรู้สึกตัวว่าเธอได้ฆ่าสามีของเธอไปแล้วนั้นเธอจึงรู้สึกกลัวที่ได้ฆ่าคนเป็นครั้งแรกแต่ถึงอย่างนั้นนาคิเมะก็ยังต้องออกไปแสดงดนตรีอยู่ดีพอในตอนที่นาคิเมะแสดงดนตรีนั้นเธอก็ต้องออกไปแสดงด้วยชุดที่ขาดยับเยินพร้อมกับอาการที่ฆ่าสามีไปหมาดๆจนทําให้ร่างกายนั้นสั่นสะท้านพอนาิเเมล่น บิวะในสภาพนั้นกลับทำให้บีวะที่เธอเล่นมีเสียงออกมาไพเราะผู้ชมต่างพากันชื่นชมนาคิเมะกันยกใหญ่ทำให้เธอรู้สึกดีใจมากหลังจากนั้นทุกการสแสดงดนตรีของเธอจำเป็นต้องฆ่าคนเพื่อทำให้เกิดเสียงอันไพเราะจนทำให้นาคิเมะนั้นกลายเป็นนักดนตรีที่โด่งดังมากๆอยู่มาวันหนึ่งเธอได้ไปพบเข้ากับมุซัมน,นาคิเมะวางแผนจะฆ่ามุซัมแต่ผลออกมาคือคว้าน้ำเหลวของมุซัมน,นั้นเป็นอสูรแต่มูซัมก็ถูกใจนาคิเมะและเปลี่ยนให้นาคิเมะนั้นกลายเป็นอสูรหลังจากที่นาคิเมะกลายเป็นอสู ฆ่าคนอีกโดยนาคิเมะทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลปราสาทไร้ขอบเขตรวมทั้งวลอสูรโลหิตของนาคิเมะที่สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งต่างๆทำให้มุสันนั้นถูกใจนาคิเมะเป็นอย่างมากนั่นเองต่อมาอสูรข้างขึ้นลำดับที่6คนใหม่ได้กาคุที่ในอดีตนั้นตอนเด็กไดกาคุเคยเป็นเด็กกัมภาที่อยู่กับฮิเมจิมะเกียวเมะ ก่อนที่จะเป็นเสาหลักหินผาในหน่วยที่ฆ่าอสูรและเด็กๆอีกหลายคนที่บ้านเด็กกำพร้าโดยที่บ้านพักเด็กกำพร้านั้นจุดเตาที่เผาดอกฟูจิที่ป้องกันการบุกรุกของเหล่าอาสูรไว้อยู่มาวันหนึ่งไดกาคุได้ไปเจอกับอสูรซึ่งไดกาคุนั้นได้ร้องขอชีวิตของตัวเองเอาไว้โดยไดกาคุอาสาจะไปดับเตาไฟให้พวกอสูรนั้นสามารถบุกรุกเข้าไปได้แล้วไดกาคุก็หนีเอาตัวรอดออกมาคนเดียวทําให้เด็กกำพร้าที่เคยียวเมดูแลอยู่นั้นโดนอสูรเล่นงานตายแต่เคยียวเมก็รอดชีวิตมาได้และได้ช่วยเด็กผู้หญิงงงคนหนหหึ่ไว้ลัจาก ไดกาคุก็ได้ไปเจอกับอดีตเสาหลักอัสนีคุอาชิมะจิโกโรจากนั้นไดกาคุก็กลายเป็นศิษย์สำนักเดียวกันกับเซนอิสึไดกาคุนั้นได้ฝึกฝนวิชากระบวนท่าปราณอัสนีตั้งแต่2ถึง6ได้ส่วนเซนอิสึนั้นใช้ได้แค่กระบวนท่าเดียวคือกระบวนท่าที่1เท่านั้นทําให้ไม่มีผู้สืบทอดปราณอัสนีในวันที่ไดกาคุจะไปสอบเป็นนักล่าอสูรเต็มตัวนั้นไดกาคุก็ได้พบกับอสูรข้างขึ้นลําดับที่1โคคุชิโบไดกาคุก็ได้ต่อสู้กับโคคุชิโบแต่ผลออกมาก็คือไดกาาคคุพพยยยแ้้ัับเเินนนนตออง ุชิโบจึงเสนอทางให้กับไดกาคุเลือกว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะตายไดกาคุที่กลัวมากจึงเลือกทางที่จะมีชีวิตรอดโดยไดกาคุนั้นได้เลือดจากโคคุชิโบที่มีเลือดของมุซันเข้มข้นไดกาคุได้ดื่มเลือดเข้าไปจนกลายเป็นอสูรและเที่ยวไล่ฆ่ากินคนจนไต่เต้าเป็นอสูรลำดับที่6แทนที่ดาคิและกิวทาโร่จนได้ต่อมาอาสูรข้างขึ้นลำดับที่2โดมะตั้งแต่สมัยเด็กนั้นโดมะเกิดมาเป็นคนที่ฉลาดและอ่อนโยนดวงตาของโดมะนั้นจะเป็นสีรุง้งเป็นดวงตาที่สวยมากและครอบครัวของโดมะนั้นยังค ขอองงตัวเซึ่งก็คือโดมะเป็นเด็กที่ได้ยินเสียงของพระเจ้าเลยได้มีการตั้งศาสนาขึ้นมาใหม่ซึ่งก็คือลัทธิสวงสวรรค์นิลันแต่แล้วก็ได้หลอกลวงผู้ที่มาขอความช่วยเหลือตลอดหลังจากได้สร้างศาสนาขึ้นก็มีสาวกที่เป็นผู้หญิงเข้ามาทําให้พ่อของโดมะได้มีอะไรกับหญิงสาวเหล่านั้นจนแม่ของโดมะจับได้จึงได้สังหารสามีที่เป็นพ่อของโดมะและเธอก็ได้กินยาพิษเพื่อฆ่าตัวตายตามโดมะที่เห็นภาพเหล่านั้นไม่ได้มีความโศกเศร้าเสียใจอะไรเลยนอกจากนี้เขายังไม่ได้ตกใจอะไรเลยแม้แต่น้อยแข่ตัวเขาเองคิดว่าห้้องนนนัมัม เลอะและเปืเป้อนไปด้วยเลือดและต้องทําความสะอาดก็เท่านั้นเองต่อมาเมื่อโดมะมีอายุครบ20ปีเขาก็ได้มาเจอกับมุซันและถูกทาให้กลายเป็นอสูร เมื่อเป็นอสูรมาเรื่อยๆเขาก็พ,พบว่าตัวเองนั้นชื่นชอบการกินเนื้อของมนุษย์สาวๆมากเป็นพิเศษเนื่องจากมนุษย์ผู้หญิงนั้นให้สารอาหารมากโดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องของผู้หญิงนั่นเองเลยมาปิดท้ายกันที่อสูรข้างขึ้นลำดับที่ <K ush ibo> 1โคคุชิโบซึ่งในสมัยที่เขายังเป็นมนุษย์อยู่เขามีชื่อว่าสึกิคุนิมิจิคาสึและเขายังเป็นพี่ชายฝาแฝดของสึกิคุนิโยริอิจินักลาอสูรที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ชีวิตในตอนเด็กของเขาทั้งสองที่เกิดมาเป็นฝ แถมน้องชายของเขายังเกิดมามีรอยปานบนหน้าผากด้วยนั่นก็เลยทําให้น้องชายของเขาถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกียดชีวิตของพวกเขาฝาแฝดนั้นมิจิคาสึจึงเป็นลูกรักของผู้เป็นพ่อแต่โยริอิจิผู้เป็นน้องชายนั้นจะถูกจับไปขังในห้องเล็กๆแต่โยริอิจิก็มักจะไปหาผู้ที่เป็นแม่ตลอดโดยมิจิคาสึในสมัยนั้นยังรักในตัวน้องชายฝาแฝดและคอยดูแลโยริอิจิอยู่เป็นประจำวันหนึ่งโยริอิจินั้น จะลองฝึกเป็นสมุไรครั้งแรกคนที่ออกมาก็คือโยริอิจิเอาชนะอาจารย์ผู้สอนวิชาดาบได้ทั้งที่มิจิคสึไม่เคยเอาชนะอาจารย์คนนี้ได้เลยทําให้ผู้เป็นพ่ออยากได้โยริอิจิผู้เป็นน้องมาสืบทอดตระกูลมากกว่าและมีวันหนึ่งโยริอิจิได้มาบอกลามิจิคสึเพราะว่าผู้ที่เป็นแม่ของเขาได้เสียชีวิตแล้วจากนั้นโยริอิจิก็ได้ออกจากบ้านไปทําให้มิจิคสึนั้นได้กลายเป็นผู้สืบทอดของตระกูลแต่ก็มีครั้งหนึ่งที่มิจิคสึนั้นไปเจอบันทึกลับของโยริอิจิที่เขียน เป็นแม่ก็เพราะผู้ที่เป็นแม่ของเขามีร่างกายอ่อนแอทําให้โยริอิจิต้องคอยพยุงเพื่อช่วยเดินเป็นประจําแถมโยริอิจินั้นยังมีพรสวรรค์หลายอย่างทําให้มิจิคสึอิจฉาและชิงชังในตัวโยริอิจิพอเวลาผ่านไปหลายปีมิจิคสึนั้นกลายเป็นผู้นําของตระกูลและแต่งงานมีลูกเมียแต่เหตุการณ์ที่อสูนมาโจมตีกองทัพของมิจิคสึนในตอนนั้นมิจิคสึนั้นกําลังโดนต้อนจนจน,จนมุม ทัในใดนั้นเองโยริอิจิก็ปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยเหลือโดยการใช้ปานตะวันจัดการกับอสูรตนนั้นหลังจากนั้นโยริอิจิก็ชักชวนมิจิคาสึให้มาอยู่ในหน่วยพิฆาตอสูรจากนั้นมิจิคาสึก็ทิ้งลูกและเมียไปเข้ากับหน่วยพิฆาตอสูรในทันทีมิจิคาสึได้ฝึกวิชาปานตะวันแต่ทว่าก็ฝึกไม่ได้สักทีแต่มิจิคาสึนั้นก็ได้คิดค้นปานของตัวเองขึ้นมานั่นก็คือปรานจันทาที่เป็นปานที่ดัดแปลงมาจากปานตะวันหลังจากที่มิจิคาสึมีรอยปานนั้น รุแข็งแร่งขึ้นแต่กลับกันมันก็จะทําให้อายุไขลดลงด้วยการที่มิจิคสึยังไม่อยากตายเพราะว่าไม่อยากจะให้วิชาดาบที่ตัวเองฝึกฝนมาตลอดนั้นสูญเปล่าและแล้วมูซันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและได้มาหามิจิคสึเพื่อชักชวนให้เขามาเป็นอสูรเพราะาอาสูรน,นั้นจะมีอายุไขที่ยืนยาวทําให้มิจิคสึอยอมทิ้งความเป็นมนุษย์แล้วกลายไปเป็นอสูพรพอมิจิคสึกลายเป็นอสูรแล้วนั้นเขาก็เปลี่ยนชื่อไปเป็นโคคุชิโบจากนั้นโคคุชิโบก็ได้ไปตัดหัวนายใหญ่ที่เป็นผู้นําของหหนนวยิาออสูไปมมบใ้แกั แถมโยริอิจิก็ยังโดนไล่ออกจากหน่วยพิฆาตศูรย์เพราะว่าพี่ชายของเขาได้ไปฆ่านายใหญ่หลังจากที่โยริอิจิแก่ตัว จนกลายเป็นคนแก่แล้วนั้นโคคุชิโบก็ได้มาเห็นสภาพที่น่าเวทนาเป็นอย่างมากโยริอิจิใช้ปานตะวันโจมตีใส่โคคุชิโบทาให้โคคุชิโบนั้นบาดเจ็บอย่างรุนแรงแต่ทว่าโยริอิจิก็ได้ตายจากไปทําให้โคคุชิโบหยิบดาบขึ้นมาฟันล่างของน้องชายตัวเองที่ไรยย้วิญญาณจากนั้นโคคุชิโบก็เห็นคุยที่เป็นของดูต่างหน้าของโคคุชิโบในตอนเด็กตอนนั้นเองโคคุชิโบนั้นก็ได้ร้องไห้ออกมาเมื่อได้รู้ว่าโยริอิจิที่เป็นน้องชายยังคงรักและเคารพในตัวพี่ชายอย่างเขาเสมอมากจบไปแล้วนะ สำหรับประวัติของอสูรข้างขึ้นในดาบพิฆาตอสูรที่เรารวบรวมมาให้คุณในวันนี้หวังว่าจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาและหากขาดตกหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Sub สไครต์ให้กับเซตาเมในทุกช่องทาง้วยนะครับ <c oughs> เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ